อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ติดๆเลยนะฮะที่ผมจดมาคือ แพทย์เป็นห่วง แต่ผู้ป่วยรู้สึกเฉยๆ อันนี้เจอไม่น้อยครับเจอกันใหม่เช้าวันอาทิตย์กับซีรีส์ Mindset HealthCare ทำยังไงให้เราหายป่วยนอกจากการวินิจฉัยหรือได้ยาที่ถูกต้องคือการปรับ Mindset ของเราเกี่ยวกับโรคโรคนั้น นะฮะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อต่อจาก ตอนที่แล้วสองตอนคือ แนวทางการให้ประวัตินะครับแล้วก็เวลาให้ประวัติคุยกับหมอแล้ว อย่าหลงเชื่อหรือฟังเสียงในสมองตนเองนะฮะลองหยุดพักความคิดของตนเองแล้วมาฟัง มุมมองของหมอหรือแนวความคิดของคุณหมอเพื่อทำให้เราหายป่วยมากขึ้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง สักเคสสองเคสให้เราจะได้เห็นภาพว่า มี mindset หรือมีมีคนมีผู้ป่วยที่มีความคิดแบบนี้ ด้วยเหรอ อ่ะ เรามาเริ่มที่คนไข้คนแรกก่อน คนไข้คนแรกเนี่ย มาด้วยเรื่องปวดท้อง เป็นคุณแม่ประมาณห้าสิบกว่าหกสิบ มาด้วยเรื่องปวดท้องมากท้องผูก มาปรึกษาด้วยเรื่องท้องผูก สิ่งที่เราซักประวัติตรวจร่างกายเราพบว่าลักษณะท้องผูกเนี่ยเข้าได้กับสาเหตุคือมีภาวะท้องมานหรือน้ำในช่องท้อง เมื่อหาสาเหตุเพิ่ม ก็พบว่าน่าจะเป็น วัณโรคในปอดแล้วลาม ลามมาในช่องท้องเราเรียกว่า วัณโรคเยื่อหุ้มช่องท้อง หลังจากซักประวัติตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ อธิบายคุณแม่ ว่าอาจจะต้องเก็บเสมหะ ส่งเลือดตรวจเลือด อาจจะพิจารณาเริ่มยาวัณโรคไปก่อนหรือถ้าจำเป็นอาจจะต้องเข้าอุโมงค์ถ้าเก็บเสมหะไม่ได้นะครับ และน้ำในช่องท้องก็อาจจะต้องเจาะไปตรวจ ไม่ว่าอาจจะเป็นมะเร็งหรืออาจจะเป็นวัณโรคแต่ความเป็นไปได้คือวัณโรคมากกว่าก็อธิบายหมดนะฮะ หลังจากอธิบายเสร็จ แม้กระทั่งระหว่างอธิบายเนี่ยคุณแม่ก็ดูเหมือน เหมือนมีมีความคิด อยู่ในสมองอยู่ แทบจะไม่ค่อยได้ฟังผม ก็เหมือนกับที่ผมพูดนะฮะเออก็คืออยู่ในความคิดของตนเองนะครับ พออธิบายเสร็จคุณแม่ก็รู้สึก ค่ะ คุณหมออย่าลืมจ่ายยา แก้ท้องผูกและแก้ปวดท้องให้ด้วยนะคะ เราก็เอ๊ะอธิบายตั้งนานอ้าวแล้วเรื่องที่เราสงสัย วัณโรคล่ะ จุดที่ปอดล่ะ คุณแม่จะไม่เก็บเสมหะตรวจ อืมแม่คิดว่าแม่ไม่มีอะไร นะ คุณหมอ อย่าลืม ยาท้องผูกและยาแก้ปวดท้องให้ด้วยนะ เห็นอะไรไหมครับ ก็คือหัวข้อนี้แหละครับ คือผู้ป่วย ไม่รู้สึกหรือไม่กังวลแต่แพทย์กังวล ตัวอย่างที่สองคือ คุณพ่อท่านหนึ่งมาด้วยเรื่องไอเรื้อรัง นะครับ ก็มาปรึกษาด้วยเรื่องไอ พอตรวจร่างกายนะฮะ พอเอ็กซเรย์ปอดพบว่ามีจุดที่ปอด ก็ตามเหมือนกันฮะ คุณพ่อ ไอเรื้อรังของคุณพ่อเนี่ยอาจจะเป็นจากเนี่ย จุดในปอดนี้นะ ซึ่งจุดเป็นไปได้มากก็คืออาจจะเป็นมะเร็ง นะครับ ลักษณะก้อนเนี่ยดูใหญ่ คุณพ่อต้องไป ซี ที สแกนนะ พออธิบายเสร็จปุ๊บ อืม ค่ะ แต่คุณพ่อรู้สึกโอเคเลยนะคะ คุณพ่อไม่ ไม่รู้สึกเป็นห่วงเลย คุณหมออาจจะเป็นห่วงแต่คุณพ่อเฉยๆ ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอจ่ายยาฆ่าเชื้อให้พ่อนะ ยาแก้ไอด้วย แล้วขอเป็นยาแก้ไอเม็ดสีแดงนะ อ้าว แล้ว แล้วไอ้ที่ก้อนในปอดตั้ง สามสี่ เซนล่ะ อืม คุณพ่อรู้สึกคุณพ่อไม่มีอะไร เฉยๆ พ่อสบายดียังทำงานได้อยู่ เห็นไหมครับ คุณหมอเป็นห่วง แต่คนไข้รู้สึก เฉยๆ อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ ที่ผมเจอไม่น้อย มันก็อยากจะเตือนสติเราว่า มันมีลักษณะแบบนี้ด้วยในชีวิตจริง นั้น ถ้าอยากหายป่วย บางทีอย่างที่บอก เราอาจจะต้องดับเสียงใน ในความคิดเรา แล้วก็เราอาจจะลอง ลอง ลองฟังคุณหมอมากขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้มีอะไรจริงๆผมตั้งใจอยากให้เราเห็น key message อะไร key message หรือสาระสำคัญก็คือ คือยอมรับว่าสิ่งที่เราไป เราไปด้วยเรื่องอาการ สาระสำคัญผมอยากให้เราจับประเด็นว่าเมื่อไหร่เราพบแพทย์แล้ว ควรจะถามคุณหมอว่าสรุปแล้ว ดิฉันเป็นอะไรคะ มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ มีอะไรที่ฉันจะต้องใส่ใจหรือระวัง หรือมาตรวจตามนัดไหมคะ อย่ามุ่งไปแค่อาการ สาระสำคัญวันนี้เลยนะครับ อย่ามุ่งไปแค่อาการ อย่างคุณป้าท่านแรกมาด้วยเรื่องปวดท้อง ท้องผูก ไม่ใช่ไปหาหมอเพื่อ หายา ไม่ใช่ไปหาหมอเพื่อเอายา ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมว่าเราแค่ออกปากซอยแวะร้านขายยาซื้อยาก็น่าจะจบ ไม่น่าจะมาถึงหมอหรือมาถึงโรงพยาบาล ใช่ไหมครับ ไหนๆมาถึงหมอแล้ว เสียเงินเสียเวลา ควรจะได้คำวินิจฉัย ควรจะได้ข้อสรุปว่าโรคของเราน่าเป็นห่วงหรือไม่ มีอะไรที่ต้องใส่ใจเฝ้าระวังหรือติดตามหรือไม่ อย่าให้ความสำคัญกับอาการอย่างเดียว อันนี้ผมย้ำและพูดช้าช้า เจอไม่น้อยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะงั้นสาระสำคัญอันที่สองคือ เมื่อไหร่แพทย์ เขาเสนอ ว่าเรามีอะไรที่น่าเป็นห่วงควรจะตรวจ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยบางทีคนไข้อาจจะรู้สึกว่าอืม หมอให้ตรวจเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือสองค่าใช้จ่ายไม่น่าจะไหว นะหรือสามขอปรึกษาที่บ้านจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เมื่อไหร่แพทย์ที่เป็นห่วงหรือเสนอ เราควรจะรับฟังไว้ก่อน รับฟังเพื่อไปพิจารณา เพื่อไปคุยกับคนที่บ้าน หรือกลับไปใช้สิทธิ์ของเราถ้ามีปัญหาค่าใช้จ่ายบอกคุณหมอคะรบกวนเขียนเป็นเอกสารสรุปได้ไหมคะขอฟิล์มเอ็กซเรย์ขอซีดีอะไรเพื่อหนูจะได้ไปปรึกษาหมอตามสิทธิ์หรือหมอใกล้บ้านหรือหมอประจำตัวของเรา แต่อย่าเพิ่งมองข้าม นะครับอันนี้อันนี้ฝากไว้เพราะว่ามีคนไข้ไม่น้อยนะครับพอพอเข้าสู่สถานการณ์เนี่ยว่าคนไข้รู้สึกไม่เห็นมีอะไรแต่หมอเป็นห่วงแต่พอผ่านไปหกเดือนปีหนึ่งตอนนี้แหละงานเข้าละ ผู้ป่วยแทนที่จะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆกลับมาเจอระยะลุกลามระยะท้ายๆอย่างเงี้ย แทนที่หนังมันจะจบสวยมันอาจจะจบไม่สวยมันอาจจะต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกมาก นะฮะดังนั้นถ้าอยากหายป่วยอย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่เรารู้สึกว่าแพทย์เป็นห่วงแต่เรารู้สึกว่าเราโอเคถอยมาหนึ่งก้าว เปิดใจฟัง เก็บข้อมูลนั้นไว้ก่อน แล้วรีบพิจารณา จะด้วยทำได้เลยหรือทำวันนี้ไม่ได้หรือจะไปทำที่อื่น ค่อยว่ากัน sorry โอเคนะฮะดังนั้นอันนี้เจอไม่น้อย อีกขั้วหนึ่งก็คือ แพทย์ ไม่เป็นห่วงผู้ป่วยก็ไม่เป็นห่วงแต่ญาติเป็นห่วง อันนี้หรือภาษาแพทย์เราเรียกว่ารักษาญาติ ไม่ได้รักษาผู้ป่วย อันนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาวะอย่างนี้ว่าก็มีภาวะอย่างนี้ไม่น้อยนะครับว่า แพทย์ก็รู้สึก เออไม่เห็นมีอาการอะไรตรวจร่างกายก็ไม่เจออะไร ผู้ป่วยก็รู้สึกเฉยๆแต่ว่าเนี่ย ลูกอะเป็นห่วงเลยพามา คุณพ่อคุณแม่รู้สึกเฉยๆแต่รู้สึกไม่ลูกไม่สบายใจ แค่จามสองสามทีลูกก็พามาแล้ว นะครับ แม่แค่ลุกแล้วรู้สึกปวดหลังนิดนึงลูกพามาละลูกกังวลมากกลัวจะเป็นโรคร้ายแรง อันนี้แพทย์เขาทำกันยังไง นะแล้วมีอะไรที่เราในฐานะ ผู้ป่วยเนี่ยเข้าใจสถานการณ์นี้จะทำให้เรา หายทุกข์หายป่วยได้เห็นไหมครับ ดังนั้นในชีวิตจริงเนี่ยแบ่งเป็นสามเรื่อง แพทย์เป็นห่วง นะฮะ ผู้ป่วยไม่รู้สึกอะไรเลย คือไม่ไม่เป็นห่วงเลย อันที่สองคือ แพทย์ไม่รู้สึกห่วง แต่ผู้ป่วยห่วงมาก กลัวจะเป็นนู่น กลัวจะเป็นนี่นะฮะผมพูดไปหมดละนะฮะกลัวตายบ้าง ลองไปนั่งฟังดู เออบทก่อนๆนี้นะกลัวเป็นโรคร้ายแรง กลัวเป็นนะมีความคิดอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลากลัวเป็นนู่น เห็นไหมฮะ แล้วก็กลุ่มที่สามคือ แพทย์เองก็ไม่เป็นห่วง ผู้ป่วยแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ญาติเป็นห่วงนะฮะอ่ะ Mindset HealthCare หวังว่าถ้าฟังแล้วเราเข้าใจมากขึ้นทำให้เราหายป่วยหรือห่างไกลจากความทุกข์ได้มากขึ้น หวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ